สวัสดีครับผมรายการ Aqua Life Channel นะครับ ครับผมช่วงนี้นะครับเป็นช่วงรอยต่อนะครับระหว่างฤดูกาลนะครับซึ่งจะเป็นช่วงฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับผมปลายฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวซึ่งในช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ส่งผลกระทบต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โรคที่เกิดขึ้นนะครับผมการบูมของเชื้อโรคต่างๆนะครับผมแต่ว่าในช่วงนี้เราจะมีในเรื่องของวิธีการนะครับป้องกันและจัดการอย่างไรให้มีประสิทธิภาพนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปขอคำแนะนำนะครับจากผู้เชี่ยวชาญนะครับดร.ฐิติพร หลาวประเสริฐนะครับผมหัวหน้ากลุ่มกองวิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำกรมประมงนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อยหนาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้อยหนาครับในช่วงที่ว่ารอยต่อลงฤดูกาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนเข้าฤดูฝนฤดูฝนเข้าฤดูหนาวครับพี่เราเป็นที่ทราบกันว่าจะมีปัญหาในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเกิดขึ้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้พี่น้อยหนามีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ด้วยว่าสภาพภูมิอากาศอะนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ด้วยเรื่องของClimate Change ที่เรารู้กันอะนะคะ สภาพ การเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ แล้วมันจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงสัตว์น้ำด้วยนะคะ
ครับ
เพราะอันนี้มันก็จะส่งผลเรื่องของอุณหภูมิของน้ำที่เปลี่ยนแปลงไป สัตว์น้ำที่อยู่ในน้ำเนี่ย เวลาที่อุณหภูมิเขาเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย จะทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยอ่อนแอลงนะคะ
ครับ
อาจจะมีการรับเชื้อ ได้ง่ายขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเชื้อโรคหลายๆตัวมันก็จะเจริญเติบโตได้ในสภาพภูมิอากาศที่แตกต่างกันก็จริง
อืม
แต่ว่าช่วงหน้าร้อนก็อาจจะเป็นเชื้อโรคกลุ่มหนึ่งช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นเชื้อโรคอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่เกษตรกรควรจะ ทำในช่วงนี้นะคะ ก็คือต้องดูแลสุขภาพสัตว์น้ำนะคะอย่าง ต่อเนื่องอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทันการนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยเราต้องไปให้ความสำคัญกับเรื่องของการจัดการการเลี้ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้อาหารก็ตามนะคะ
ครับ ครับ
เรื่อง สารกระตุ้นภูมิคุ้มกันต่างๆซึ่งมันเป็นสารชีวภาพ
ครับ
ซึ่งสามารถจะเอามา ประยุกต์ใช้นะคะแล้วก็ให้กับสัตว์น้ำทำให้สัตว์น้ำเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะเราก็ด้วย เรากรมประมงเองนะคะเราก็มีโครงการอาหารปลอดภัยนะคะ Food Safety นะคะมีโครงการต่างๆที่มากระตุ้นเตือนให้เกษตรกรเนี่ย
ครับ
มีความตระหนักรู้ในเรื่องของการใช้ยาสารเคมีนะคะเพราะพวกนี้ใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดผลกระทบนะคะต่อ
ครับ
สัตว์น้ำที่เราบริโภคด้วยแล้วก็ปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมตามมาด้วยนะคะ
ครับ
สิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะฝากด้วยเรื่องของการใช้ยา และหรือเคมีภัณฑ์ตัวใดก็ตามนะคะก็ใช้อย่างเหมาะสม
อย่างเหมาะสม
จำเป็นนะคะใช้เมื่อจำเป็นใช้อย่างสมเหตุสมผลใช้ถูกวัตถุประสงค์นะคะเพราะว่า
ครับ ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องของยาปฏิชีวนะทั้งหลายนะคะซึ่งมันก็จะมีผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องปริมาณยาตกค้างในสัตว์น้ำที่เราจับแล้วเรามากินมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพได้นะคะสิ่งหนึ่งเนี่ยตอนนี้เราก็มี นโยบาย ชาติมีแผนชาติค่ะแผนยุทธศาสตร์การจัดการการดื้อยาแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
ปี 2560 ถึง 2564 ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นองค์การสำคัญต่างๆในสากลนะคะเช่นOIE
ครับพี่
นะคะ
อา
WHO
ครับ
FAO เนี่ยก็จะให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นประเด็น ต้นๆของโลกเลยนะคะเราก็มาร่วมกันนะคะในส่วนของประเทศไทยเองเราก็มีการ
อืมครับ
จัดทำแผนชาตินะคะซึ่งกิจกรรมต่างๆภายใต้แผนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่จะกระตุ้นเตือนให้เกษตรกรเราผลิตสัตว์น้ำที่มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะแล้วก็ลดการใช้ยาค่ะเพราะว่ามันจะเกิดเรื่องของเชื้อดื้อยานะคะซึ่งมันมีผลต่อสุขภาพคนแล้วก็ตอนนี้ปัญหาการตายที่เกิดจากเชื้อดื้อยาเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีค่ะ
ใช้ยา อืมครับ หมายถึงว่าการเสียชีวิตของเราเนี่ยแหละของคนเนี่ยแหละครับผมจากเชื้อดื้อยาที่เราได้รับจากการตกค้างในพวกเนื้อสัตว์ต่างๆใช่ไหมครับผม
ของคนค่ะใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือตอนนี้เราอาจจะมองเห็นภาพไม่ชัดอะนะคะแต่ถ้าได้ติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องน่ะค่ะ
ครับ
ในเรื่องของด้านสาธารณสุขอย่างเช่นก็อาจจะมีข่าวว่ามีคนป่วยนะคะแล้วก็มีการตายเกิดขึ้นอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดซึ่งบางทียาตัวอย่างบางตัวที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะรักษาให้ก็อาจจะไปเจอเรื่องของเชื้อดื้อยานะคะอันนี้ก็เป็นเคสๆไปนะคะแต่ว่าเราก็ต้องช่วยกันรณรงค์นะคะ
ติด ในกระแสเลือดอา มาก ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของเกษตรกรเองภาครัฐตอนนี้ทำงานเต็มที่มากค่ะเรื่องนี้เพื่อจะกระตุ้นให้
ครับ ครับผม
สร้างความตระหนักรู้ละค่ะให้กับเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งซึ่งมีความรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วนะคะแต่เรามาก็ช่วยกัน
ครับ
นะคะร่วมมือกันเกษตรกรกลุ่มของปลาก็เหมือนกันนะคะเราก็จะใช้ยาเมื่อจำเป็น นะคะเราไม่ได้ห้ามไม่ให้ใช้นะคะแต่ใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้นแล้วก็
อืมครับ
ใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์นะคะ
วัตถุประสงค์
ถ้าเกิดยาปฏิชีวนะเนี่ยเราก็จะใช้ในกรณีที่เราจะไปรักษาโรคติดเชื้อแบคทีเรียเท่านั้นนะคะ
อืมครับ
ด้วยโรคเนี่ยมันมีหลายสาเหตุด้วยกันจะเป็นไวรัสบ้างนะคะแบคทีเรียบ้างเชื้อราบ้างปรสิตบ้างนะคะทีนี้การใช้ยาหนึ่งอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะครอบคลุมโรคทุกชนิดได้ค่ะอันนี้อย่างน้อยเราก็อาจจะต้องมีการตรวจวินิจฉัยโรคก่อนนะคะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรที่แท้จริงนะคะแล้วเราก็มาถึงจะหาวิธีการป้องกันแล้วก็รักษานะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องการเลี้ยงเนี่ยค่ะมันจะมีเป็นสิ่งสำคัญมากเลยมันจะไม่ป้องกันให้สัตว์น้ำไม่เป็นโรคได้ค่ะ
ครับ ได้ทั้งหมด ครับ อา ครับ ในมุมมองของนักวิชาการอย่างพี่น้อยหน่าเนี่ยแนะนำเรื่องของการจัดการและป้องกันไว้ดีกว่า
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผม ก่อนที่จะป่วยเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะถ้า
ค่ะ
มันเกิดการแก้ไขแล้วเนี่ยความเสียหายก็เกิดขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเรื่องของการรักษาโรคโดยการใช้ยาเนี่ยเราจะทำได้ค่อนข้างยากนะคะประสบความสำเร็จได้น้อยถ้าเป็นช่วงระยะเริ่มต้นของการติดเชื้อแล้วให้ยาเลยเนี่ยมันก็อาจจะได้ผลนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยการให้ยาในสัตว์น้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องของการผสมยาในอาหารซึ่งส่วนหนึ่งมันก็จะละลายน้ำไปซึ่ง
ครับ ละลายน้ำไป
บางครั้งหรือหลายครั้งเนี่ยโดยในภาพรวมนะคะการได้รับยาอาจจะได้ไม่หมดอาจจะสูญเสียไปตรงนี้นะคะก็คือเราก็จะไม่เน้นเรื่องของการรักษาเน้นของการป้องกันดีกว่านะคะค่ะ
ครับ อืม ครับพี่น้อยหน่าครับอย่างที่พี่เกริ่นไปเรื่องของการจัดการและการป้องกันและจัดการในเรื่องของอาหารนะครับพี่น้อยหน่ามีข้อแนะนำอย่างไรบ้างครับในเรื่องของการจัดการอาหารก่อน
ค่ะ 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 ค่ะในช่วงฤดูที่ อุณหภูมิน้ำต่ำๆนะคะสภาพอากาศฝนตกอากาศแปรปรวนนะคะสัตว์น้ำมันก็จะ
ครับ
มีผลกระทบต่อสัตว์น้ำแล้วค่ะนะคะเขาก็ความอยากอาหารเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะเราอาจจะต้องลดปริมาณอาหารนะคะให้น้อยลงแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็มีอัตราการใช้ที่เหมาะสมสำหรับสัตว์น้ำอยู่นะคะ
ครับ ครับ
เราก็ให้หลังจากให้ไปแล้วนะคะเราก็ต้องดูว่าสัตว์น้ำกินหมดหรือไม่หมดนะคะ
ครับ
ถ้าไม่หมดก็ต้องลดปริมาณอาหารลงเพราะว่าอาหารที่เหลือเนี่ยมันก็จะก่อเกิดอีกหลายอย่างตามมาเรื่องคุณภาพน้ำเองก็ตามนะคะเรื่องของปริมาณ สารอินทรีย์แก๊สพิษต่างๆเชื้อโรคต่างๆเนี่ยก็จะเจริญเพิ่มจำนวนได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วประเด็นถัดมาครับผมในเรื่องของอาหารไปแล้วที่เราจัดการให้ดีเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันสัตว์น้ำตรงนี้มีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
ค่ะ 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 ค่ะในเรื่องของอาหารนะคะจริงๆอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะให้สัตว์น้ำเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะแต่โดยสภาพถ้าอากาศแปรปรวนอย่างเงี้ยเราก็แนะนำอาจจะต้องมีการเสริมสารผสมล่วงหน้าอย่างเช่นวิตามินซีวิตามินรวมอย่างเงี้ยค่ะมาให้กับสัตว์น้ำกินนะคะแต่วิธีการผสมก็ต้องให้เหมาะสมด้วยนะคะ
ครับ
ลดปริมาณการสูญเสียนะคะเพื่อที่จะให้สัตว์น้ำเนี่ยได้
ครับ
รับสารอาหารพวกนี้ได้เต็มที่นะคะค่ะ
อืมครับผมแล้วก็ถ้าในกรณีที่ว่าเราเจอสัตว์น้ำที่มีอาการป่วยหรือผิดปกติครับพี่น้อยหน่า
ค่ะ
มีข้อแนะนำอย่างไรหรือว่าผู้เลี้ยงสามารถที่จะเก็บตัวอย่างแล้วส่งใครตรวจถึงจะได้วินิจฉัยถึงสาเหตุ
อ๋อค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ถูกต้องครับพี่
ค่ะเบื้องต้นนะคะด้วยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเราเนี่ยมีกระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่เลยค่ะ
ครับ
แล้วแต่ว่าจุดแข็งของเราคือเรามีนักวิชาการประมงมีศูนย์ประมงนะคะอยู่ในพื้นที่เนี่ยจำนวนเยอะมากนะคะ
ครับ ครับ
มีทุกจังหวัดเลยนะคะนอกจากเป็นหน่วยงานราชการแล้วเราก็จะมีภาคเอกชนที่เขามีความเข้มแข็งมากในเรื่องของการ บริการตรวจวินิจฉัยโรคสัตว์น้ำนะคะเมื่อเราเจอสัตว์น้ำป่วยนะคะเราก็
ครับ
ควรจะแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะนักวิชาการประมงที่มี ความรู้นะคะปรึกษาเขาเรื่องของสาเหตุนะคะเรื่องของการใช้ยาก่อนที่เราจะไปทำการรักษาจริงเพราะว่าการเกิดโรคมันไม่ใช่เกิดจากเรื่องของการติดเชื้ออย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องเกิดจากการจัดการด้วยใช่ค่ะ
การจัด การจัดการที่ไม่ดี ครับ
อันนี้เราก็เจอบ่อยๆนะคะอย่างเช่นปัญหาเรื่องน้ำไม่มีการเปลี่ยนถ่ายนะคะ
อา
เรื่องของอาหารที่ให้มากเกินไปเนี่ยก็จะมีปัญหาผลกระทบหมดเลยถ้าเราจำได้นะคะความสัมพันธ์ของ3สิ่งเนาะ
ครับ อา
มีโรคมีเชื้อโรคค่ะ
โรคเชื้อโรค
แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีตัวปลาเองนะคะอันนี้ประเด็นนะถ้าอะไรที่มันแย่ลงเนี่ยมันก็จะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคได้นะคะทีนี้ก่อนที่จะทำการรักษาเราก็ต้องไปดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรก่อนค่ะ
อา ครับ เราจะได้รักษาที่ให้ถูกจุดนะครับผม
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นที่การจัดการคุณก็ไปเพิ่มการจัดการไม่ต้องไปใช้ยาเพราะเป็นการสิ้นเปลือง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ถูกต้องค่ะนะคะ
ใช่ไหมครับเป็นการสูญเสียด้วย
สูญเสียด้วยสิ้นเปลืองด้วยแล้วต้นทุนการผลิตก็จะสูงขึ้นค่ะ
นั่นแหละครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรา
สิ่งสำคัญมาก
ในเรื่องของศักยภาพการแข่งขันในอนาคตใช่ไหมครับพี่
ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมสุดท้ายครับพี่น้อยหน่าครับอยากจะให้ฝากนะครับผมในเรื่องของ ในเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหลัก
ค่ะ
สุขาภิบาลที่ดีในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมีความสำคัญอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะก็คงเรื่องมันมีความสำคัญมากจริงๆค่ะเรื่องพวกนี้นะคะเรามี คำพูดหนึ่งการจัดการด้านสุขภาพสัตว์น้ำนะคะนอกจากเรื่องของการเลี้ยงและที่ดีเนี่ยมันจะส่งผลต่อสุขภาพสัตว์น้ำน่ะค่ะอันนี้เราก็ทำควบคู่กันไปเรื่องของการเลี้ยงสุขภาพสัตว์น้ำเราก็ดูไปด้วยนะคะตรวจติดตามเป็นระยะๆทุกวันยิ่งดีเลยค่ะ
ครับ อาครับ
เช้าเย็นนะปกติเราก็จะทำกันอย่างนั้นแล้วเราก็จะ เห็นการเปลี่ยนแปลงของสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงถ้าเผื่อว่ามันมีอะไรผิดปกติเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขได้ทันการน่ะค่ะนะคะ
ก็คือให้ความสำคัญในเรื่องของการป้องกันและการจัดการที่ดี
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เพื่อจะได้ไม่ต้องการเกิดการสูญเสีย
ค่ะใช่ค่ะ
เลย
ค่ะมีหลักการอันหนึ่งที่อยากพูดลืมเป็นการจัดการทางชีวภาพนะคะ Biosecurity เนี่ยมันจะมาช่วยเรื่องของการป้องกันโรคได้อย่างดีเลยค่ะแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยเราอาจจะต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องยากแต่เป็นเรื่องที่เราทำอยู่กันทุกวันนี้นะคะเพียงแต่ว่าทำจัดให้มันเป็นระบบมากขึ้นค่ะค่ะ
ครับผม อาครับผม ครับ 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 ครับผมยังไงต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้อยหน่ามากนะครับสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ